สวัสดีครับ สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ จบเต้ยลาแล้วครับผม วัดบางปิ้งพี่น้องครับ วัดบางปลิ้ง
อ่ะพ่ออ่ะพ่อ
อะไรเอ่ย
ของหวานครับพ่อ
โอ้เพิ่มในความหวาน เนาะ เก็บของคือเก่าครับพี่น้องครับ
ขี้เกียจยุ่งแกจะปวดหัว
ไปหากันยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ สามคนสี่คนตามมาสองสามหมื่นครับพี่น้องครับ ตามน้องน้องมาสองสามวันแล้ว
มันถึงวันวันหยุดก็ผิดกันใช่ไหม
รถจอดไกลป่ะแคท
รถจอดอยู่เลยข้างหลัง เรียบร้อยยังไม่ได้เกียร์เลยน่ะ
เก็บของหวานกัน เรียบร้อย เรียบร้อย กินแบบเร็วจี
ข้าว
ทำไมไม่เอาให้หมดตังค์ใครโอ้ตังค์
อืม
นี่ไปมานี่จะขอไปไปหาแม่แก บอกไปมาหาเราจะคือว่า โอ้นี่มาแล้วมาหาแม่แก้มอีกที มาไปขอกินดำ มาคอยดับไปทางคุณมาได้แน่มาทางที่ เอิญแม่ไง แม่แก้ม เขาทำน้อย เขาทำน้อย กินมันมี
ไอ้แล้วฉันจะชาเหรอคะ
อะไร ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกกัน จากสายเยื่อใยสัมพันธ์
กล้าตัดไหมอ่ะ
ยืดยาว พอใจฉันอื่นเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป โอ้ยเสียงของ
โอ้มาเด็ดขึ้นบันไดลงบันไดไว้มื้อนี้
โอ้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 
นะ
ตีกันแล้ว
<laughs>
เหยียบเกือบกันแล้วล่าสุด หาเรื่องกันแล้ว
โอ้
เริ่มก็เข้ากันแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
ฝากไปบอก เอฟ ซี เนี่ยเด้อฟังเพลงนี่เด้อผู้บ่าวผู้
ได้ยินแต่เสียง
อันแต่ว่าเอ็มร้อยเป็นผู้สนับสนุนหลัก
อัน เอ็มร้อยห้าสิบชีวิตเกินร้อยจะเกิดอะไรขึ้นกินเอ็มร้อยซะก่อน หรือว่าใครจะทำอะไรกินอย่าลืมกะทินะคะ อร่อยดี
อดีอร่อยดีทั่วไทยตะลุนลอยอร่อย
อย่าลืมหนังคายอ้อ
เออ คืออยู่ คืออยู่ตัวนี้
เออ
คืออยู่
เราจะได้รู้ว่า อันนี้คือ เราจะบุคคลเนาะ แต่ว่ากัน เรารู้ว่า แต่มันก็มีจริง
มีจริง
มีจริงสิ
อาทิตย์ทูบเลขอะไร
โอ้ยเสียดายเลขลาวบักหลาเลย
โอ้ออกอายุเฮ้ยเนาะ
เออออกสิบแปดนี่
บ้านเลขที่ก็หนึ่งสอง
รถอยู่ไหนอ่ะ
<laughs>
จับรถเขาได้แล้วตัวนี้
เจอจะในวัดนี้เลยบ่เอา แต่ทั้งประมาณนี่กัน
ปลูกงามๆเนาะ
มันหางสิงเหรอ
เออมันก็มีหมองจอดอยู่
โทรศัพท์ใหม่นะเถอะ
อ่า
เอาไอ้ขั้นคอ
โอ้ยเสียงแหบมามาสีแก้ว
อืม แล้วแม่มารถหยังนี่
เสียงแหบเสียงหินกันเบิดแล้วอีแม่เฮากะไร
นี่รถจอดอยู่ข้างนอกมันบ่นแล้วเอารถมา
แม่ไงแม่เราเสียงเหียบก็
บ่
มาเลย
เลยว่าเอา
เอาไปปูนเช็ดแล้วเรียกรถมากลับเลย
ที่สาวน้อยอ่อนซ่อนหลาย
เอาซ่อนมา
บ่
อ่อนซ่อนหลายแม่ไปเป็นเอฟซีขวัญใจแฟนเลยแม่เด้อ
ลูก จ้า จ้า มือได้แล้วลูกเล่นอยู่ไสคนใจ
อยู่หุ่นละใส่พุ่งหุ่นละ
โอ้ยเสียแม่ไปหอดชัยภูมิ คนใจแฟนๆเด้
คนใจแฟนๆของอ้อของแม้นจักรพันธ์เนาะ
เน้นจักรพันธ์
เออที่อัน
เอาเรา
ตอนไล่สวนอันตอนโควิดน่ะเนาะอันป้าโก้เพิ่นก็เอามาอยู่พี่เนาะ
เราคือ เราคือสินั่นไปเนาะ
แม่นครับ
เราคือสิเก่งเอ้าเดี๋ยวเก่าถุงลูกเมื่อบ้านอีกแล้วเอาบักละ
อันนี้ลูกเอา
เดี๋ยวก็เที่ยวของบักลาเมื่อบ้านอีก
มีกีกก็ใส่ไอแคท
<chuckles>
เอาลูกเอา
ไอแคทมีกีกมีบอกข้างหลังแล้วไง เขียนแล้วเส้นในแม่เราใส่บัตร อันใบบัตรปฏิทินนี่แม่แม่มาสิเขียนอัน
เออคือบ่แหนเส้นลูกเส้นลายชื่อแน่เส้นลายเส้นแน่
โอ้เอาเซ็นให้คุณแม่ได้บักลาเดี๋ยวเพื่อไม่จอยไปอีกเดี๋ยวมัน
เออ มันมัน
ลูกได้จักการละลูกคือได้แต่แม่จ้อยผู้เดียว
เอาคุณแม่ไปหาเนี่ยให้ลูกเส้นตัวน้องเส้นอย่าง
เอานี่ นี่คอยเอามาเนี่ยคอยเอามาแม่คอยเอามาถึงไว้แต่เมื่อวานคอยลืมคอยได้ยินแต่คนเราได้คลิปว่าผู้ใดอ่ะเรา
นี่แหละโอ้โอ้โอ้จะบอกเมื่อวานนี่
ใช้ละปากกา
ปฏิทินมาให้
โอ้ ข่อยว่ายากดอกเสือเก็บคำพอเฮาใส่กระเป๋าก็มีอยู่
นี่เขา
นะตัวใส่หมู่บ้านเด้อลูก
ดี ไอ้
ที่หลังต้องซื้อปากกาที่แบบว่าไม่ไม่ออกอะ
สีน้ำเงิน
นี่ไง
ใช่ปะ
ลายเซ็นก็เขียนแต่นี่ก็ได้นี่
เออ
เออจะไปยากอะไรเนี่ย
ปากกานี่มันซึมนะแม่เดี๋ยวมันซึมแล้วมัน
ซึมมันซึมมัน
ใช่
ซึมมันเป็นยังไง
มันซึมแล้วมันก็ไป
เอาตัวน้อยว่าสั่น
มีปากกาไม่ไม่จอยกับนี่นี่ปากกานี่ที่เขียนออก
เป็นอย่างบ่ตัวนั้น
ปั๊มเจ้าของ
บ่
เอาปากกาทำไมอะ
โอ้ยปากกาบ่ออก
อุ้ยใจอุตส่าห์จะเซ็นลูกมันเปื้อนด้วยนี่
ก็เป็นหยังดอกคนหยิบมือมันก็ที่ได้ซักเจ้าไข่ที่ซักให้
ป๊าดรถไหม รถบักลาไหม
มันบ่มีมองไปล่าง
ไปออกฟอร์จูเนอร์เลยลูก
<laughs>
<laughs>
พอดีแหละแม่ตุกถูกลอตเตอรี่งวดนี้
อืมสาธุ
โอ้ย
ถ้าถ้าถ้าถูก
ไปนั่งน้ำเลยเด้อ
รางวัลที่หนึ่งนะสิบสองล้าน
หรือไม่ก็สิคักให้ดอกเห็นว่าก็ได้
ออกให้เลย
โอ้คัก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 
<laughs>
โอ้ยก็ไล่สิ้นละคละงาม เบิ่งเนี่ย
ใส่แม่เบิ่งดู
แต่ก็น่ะขอเบิ่งนะ
อ๋อสวยอยู่
ไปบ่มก่อเสือเซ็นที่ล่ะ
ว่าจังไหนบ่บ่ได้เสือของหักของ
ขอบคุณนะครับลาย
ได้อยู่
ว่าจังไหนน่ะ
เซ็น
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
กะมานะ
มาหน้าเหรอเนี่ย
ใช่ ผมมานาใช่ไหม
นะย่อๆ
<laughs> แม่สงสัย
มานา
ไป
มานาคือหัว
ไปลูกไปพักผ่อนมาก่อนนะลูก
ไป
ขอบคุณนะครับ
เดินทางปลอดภัย
รักรักนะรักไม่มี
ไป
ครับ
ข้อแม้นะลูกตั้งแต่
ขอบคุณนะ
อีดู
ติดตาม
อยาก
สาดแม่
แต่ละ
อยากรักมี
ได้เสียงกับบ่มี
อู้ตายแล้วตายแล้ว
ข้อแม้มั่งอ่ะ อยากรักมีข้อแม้มั่ง
โอ้ยตั้งแต่บอสโจไปรับที่บ้านนู่นนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว
ขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์สิใหม่
คุณแม่กลับยังไงนี่
นี่รถแม่
รถไม่บอก
นี่ไงรถ
จอดอยู่ข้างนอก
รถมาอยู่ข้างนอก
ไหน พูนอยู่ถนนใหญ่ถนนใหญ่มา
อ้าว
ออกมามันบ่มีบ่จอด ทางนี้แล้วก็ออก
ข้างนอกโอเคลูก
ว่ามัน ตกไปซื้อๆกันกับปฐม ถามเนี่ยปลูกปลูกก็สิบห้ามามาไหม มาไหมสิบห้า
สิบห้าไหนสิบห้าไหน
อยู่นี่เด้อยู่ไอ้กระทุ่มแบน
ถ้า ถ้าสมมติว่า แม่จะไปด้วยใช่ไหมแล้วมารับไปตุ้มหน่อย วันวันอะไรสิบห้าถาม
แทนที่แม่ตุกที่นั่งรถไฟฟ้ามาลง
วันอาทิตย์เหรอโอ้ยวันอาทิตย์แม่ตุ๊กหยุด
แทนที่จะขี่รถไฟฟ้ามาลงแล้วมารับ
เอาเอาเสื้อเหลือเหลือตัวหนึ่งที่แม่เขาสั่งโอนเงินแล้ว เอาเอาไซส์
กล้องเขาตะเวนเอามาไปแทน
L มานะ
โอ้ไปแล้วนะคะ
ไปครับโชคดีครับผมเดินทางปลอดภัย
โอเคครับขอตัวละครับขอตัวละ ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
อันนี้ก็เดินทางปลอดภัยเจอกันวันที่สิบ สี่เนาะ
สิบสามโมเมนติ
สิบสี่
มื่อนี้วันนี้สิบเอ็ดมื่อนี้สิบสองโมเมนตินี่
สิบสาม สิบสอง สิบสองพักสิบสาม รังสิต สิบสี่บางแค สระบุรี น้องแคแมนอ่ะโอเค เดินทางปลอดภัยลูกไป
มาได้อีกสิบห้ามาได้อีก
ปังปังคือเก่าเด้อเอา
ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆเด้
ครับสวัสดีครับผ
อ
ม